นี่ครับมาดูจิ้งหรีดครับผม กับเซียนกุ๊กพิชิตรูครับ
อ๋อว่าช่าง
รอผู้เล่นเนี่ย นี่ครับเจอรูแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีไหม
ไม่มี
โอ้ยน่าจะเจอแล้วนะครับนี่ นี่ครับ
โอเคบีจ้ะ
ไหนพูดเลยคิดว่า
พูดบีเลย
ผู้ปกครองนะคิดว่า
พูดบีเลย
เจอแล้วนะครับหนึ่งตัว นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ย เฮ้ยนี่เหรอ โอ้โห นี่ครับอะไรวะนี่ สุดยอดครับ
โอ้เดี๋ยว
ได้แล้วหนึ่งตัว มีอีกรูหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลุ้นมา นี่รูรอบนี้แหละ ช่วงนี้ก็ ฤดูหาจิ้งหรีดนะครับ ดินก็ร่วนซุย ยังไม่เจอตัวนะครับ รูนี้ นี่เหรอ อันนี้ก็กำลังลองแย่ดูนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ นี่ โอ้โหแป๊บเดียวครับได้สองตัวเลยครับนี่ ตัวใหญ่ๆครับ ไซส์บิ๊กเบิ้ม โอเคครับผม
ไปแล้ว